อ้าว คุณจูสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องนู๋จ๋านี่คุณจูครับนี่เป็นคนภูเก็ตโดยพื้นที่เลย
สวัสดีค่ะคุณจู
ครับ
อ๋อคนพื้นที่เองใช่ไหมคะ
คุณพื้นที่ครับ
โหคุณจูคะ คือยืนอยู่จุดนี้นะคะมองเห็นความสวยของทะเลอันดามันถือว่าเป็นที่สวยที่สุดเท่าที่นู๋จ๋าเคยเห็นมาเลยนะคะ
ครับผม ก็ที่นี่ก็ถือว่าเป็น location ที่ค่อนข้างดีที่สุดนะครับ น่าเปรียบเทียบใน บรรดาหาดทั้งหลายแหละนะครับในที่อยู่ในเกาะของเรา ทางเกาะของเราเนี่ยด้านนี้เราจะจะถือว่าเป็นเกาะทางด้านตะวันตก
ครับ
นะครับตะวันตกของเกาะ แล้วก็ขึ้นชื่อว่าน่าจะเป็น ช่วงหาดที่สมบูรณ์ที่สุดของเกาะแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็เราจะสังเกตเห็นได้ว่า วิวที่เราเห็นเนี่ยจะล้อมรอบไปด้วย
ค่ะ
ป่าไม้ที่สมบูรณ์นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทะเลค่อนข้างกว้าง แล้วก็ดูแล้ววิวมันค่อนข้างที่จะแบบสุดลูกหูลูกตาจริงๆ รอบๆบริเวณเราก็จะเห็นว่าเราจะมีวิลล่าหลายๆหลัง ซึ่งวิลล่าพวกนี้ไม่ค่อยค่อนข้างไม่ธรรมดา
ครับ
นะครับก็
ค่ะ
อย่างที่บอกนะครับก็คือระดับมหาเศรษฐีเท่านั้นนะครับ
ครับ มีอันไหนที่บอกว่าสนั่นใจที่บอกว่าเกิดการซื้อขายเป็นประวัติศาสตร์ไหมครับ
ก็ จริงๆแล้วเนี่ยบริเวณโดยรอบเนี่ยเราถ้าเราวัดโดยพื้นที่เนี่ยค่อนข้างที่จะเกินในระดับร้อยล้านขึ้นไปนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดอยู่ด้านนู้นก็เราก็จะเห็นว่าเราจะมีอยู่หลังหนึ่งซึ่งค่อนข้างใหญ่โตพอสมควร แล้วก็เราติด top สิบในการขาย
ครับ
เมื่อสองปีที่แล้วโดยประมาณนะครับ ก็จะเป็นชาวต่างชาติเหมือนกันที่เข้ามารับซื้อที่นี่นะ
ครับ อันนั้นขายไปเท่าไหร่พอบอกได้ไหมครับ
ก็ ตัวเลขไม่ไม่ได้ไม่ได้ชัวร์แน่นอนนะครับก็อยู่ที่ประมาณ
ครับ
ยี่สิบถึงสามสิบ ล้าน ยู เอส ดอลลาร์โดยประมาณ
แปลเป็นไทยว่า เหยียบเหยียบพันล้านนะ
เกือบพันล้านครับ
ก็เป็นความภูมิใจของคนไทยก็คือว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนใฝ่ฝันอยากจะมาอยู่ที่หาดกำมะลาแห่งนี้
ใช่ครับก็จะเห็นว่าการเดินทางเข้ามาที่เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ
อืม
มีถนนแค่เส้นทางเดียวจากด้านนอกนะครับ
ครับ
ค่ะ
นอกนั้นเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยพวกระดับเจ้าของบ้านเนี่ยเขาจะมากันไม่ private jet ก็จะเป็นยอชต์ส่วนตัวที่เขาจะมากันนะครับปีหนึ่งเนี่ย
ครับ
ไม่เกินสองครั้งครับที่เขาจะมา
ครับ
เท่านั้นเองนะครับ
เป็นพวก jet setter
jet setter จริงๆครับ
ครับแต่ที่ที่เราอยู่นี่ Parisar
ครับ
เราอยู่ที่ทิวท็อปที่
ค่ะ
เราอยู่ที่
สวยที่สุด
top ที่สวยที่สุดใช่ครับ
ครับ
เราอยู่ห้องที่ top ที่สุดนะครับตอนนี้เราได้ชื่อว่าเป็น
ค่ะ
Heaven of on Heaven ครับ
ครับ
อ่าฮะ
ค่อนข้างสวยที่สุดแล้ว
คุณจูคะคุณจูคิดว่า Parisar แห่งนี้เนี่ยจะเป็นสวรรค์ของคุณผู้ชม Seven Heaven หรือเปล่าคะ
ครับผมแน่นอนครับผมเชื่อว่า Parisar ของเราเนี่ยมีสวรรค์หลายรูปแบบนะครับก็เปรียบเสมือนว่ามีห้องหลายรูปแบบซึ่งเรา จะมี angel น้อยๆของเราเนี่ยจะเป็นคนแนะนำแล้วก็ให้ข้อมูลตรงนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเชิญด้านนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณค่ะคุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณย่า
จ๋าสวัสดีค่ะคุณก้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณ
ครับ
เป็นไงบ้างคะคุณจ๋าชอบไหมคะ
ชอบมากค่ะห้องวิเศษมากๆเลยค่ะคุณยา
ค่ะ
ครับ
ก็ห้องนี้จริงๆแล้วเราชื่อว่า Zero Resident นะคะ
ครับ
อ่าในตึกนี้ทั้งหมดก็มีอยู่ สี่ ห้องนอนค่ะนะคะ ห้องนี้ก็เป็นห้องเอ่อที่ top category ของโรงแรมเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ชั้นล่างสุดเนี่ยก็จะมีทะเลสวีทอีกสองห้องนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ล่างสุดค่ะก็จะมีดีมาสปาสวีทนะคะ
ค่ะ
เราเรียกทั้งตึกตัวนี้ว่าเป็น Grand Villa ค่ะ
แล้วใน Parisar ทั้งหมดมีกี่วิลล่านะครับ
มีทั้งหมด สี่สิบเก้า ค่ะ มีทั้งหมด สี่สิบเก้า แล้วก็แบ่งออกเป็น ห้า category ห้า room type ค่ะ
ครับ
นะคะ
วิวของอันดามันวิวนี้จะเป็นทั้งหมดของวิลล่านี้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะรวมคือจริงๆแล้วทุกห้องนะคะอาของ
ครับ
Parisar เนี่ยคือหันหน้าเข้าทะเลหมดเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ ก็แขกทุกท่านก็ที่มาพักก็ชอบมากๆในเรื่องของทิวทัศน์นะคะ เพราะว่าเอ่อยากมากค่ะที่จะได้วิวสวยๆงามแบบนี้นะคะในภูเก็ตค่ะ นอกเหนือจากทิวทัศน์แล้วนะคะ เราก็มีสระส่วนตัวค่ะสระว่ายน้ำนะคะ ยาวประมาณ สิบ เมตร ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะดื่มด่ำได้เลยในเรื่องของ ความยาวของสระนะคะแล้วก็พื้นที่ของเซียโร่นะคะคือเป็นพื้นที่ที่กว้างมากๆนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเทียบในทุก room type ของโรงแรมแล้วนะคะส่วนในห้องนอนค่ะเป็นห้องนอนที่ น่ารักแล้วก็เหมาะสำหรับสองท่านนะคะ แต่ว่าคนที่สามก็พักได้นะคะ เรามี daybed ไว้สำหรับคนที่สามให้ด้วยนะคะ แล้วก็มี bathtub มี shower room ที่ ที่ที่น่าน่าน่าสนใจเลยทีเดียว แล้วอีกอย่างก็มีห้องครัวค่ะ
ค่ะ
พื้นที่ขนาดไหนครับเนี่ย
หกร้อยหกสิบ square meter ค่ะ
อ๋อ
โอ้
ค่ะ
<laughs> คือจริงๆห้องค่ะ
โอเคอะเหมือนบ้านหลังใหญ่ๆหลังนึงนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือจริงๆห้องนี้ก็ถ้าเกิดว่าเรามีอีเวนต์สักประมาณ แปดถึงสิบ คนก็สามารถรองรับได้นะคะ
ค่ะหนูจ๋าว่าที่นี่มันเป็น heaven มากๆเลยค่ะเพราะว่าข้างๆเรานี่ค่ะรายล้อมไปด้วยมหาเศรษฐีที่เขาขนเงินมาหลายพันล้านเพื่อมาสร้างแต่เราค่ะสามารถมาหาประสบการณ์ได้ที่นี่ค่ะที่
ค่ะ ค่ะ
Parisar ค่ะ
คุณนู๋จ๋าคะคุณก้องคะไหนๆวันนี้ Seven Heaven มาถึงที่แล้วนะคะยาก็อยากจะขอเชิญทั้งสองท่านนะคะ ไปสัมผัสกับห้องอีกห้องหนึ่งของเรานะคะ ซึ่งยาเชื่อว่า ทั้งคุณนู๋จ๋าและคุณก้องไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนเลยค่ะขอเชิญค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นห้องทะเลสวีทนะคะ
ว้าว
อ่าค่ะมีสองห้องค่ะด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะเหมาะสำหรับ family นะคะหรือว่าเป็น couple ที่รู้จักกันนะคะหรือถ้าเกิดว่าไม่รู้จักกันก็ต้องทางทาง
ครับ
reservation ก็ต้องแจ้งแขกตั้งแต่ตอนแรกนะคะเพราะว่าต้องแชร์สระด้วยกัน
อ
ครับ
นะคะ
อืืมก็สมมุติว่าผมมานอนฝั่งนี้และอีกห้องหนึ่งก็เป็นชาวญี่ปุ่นสามคน
ม
เพิ่งเรียนจบนักศึกษาแล้วก็มาอยู่ฝั่งนี้ด้วย
ผู้ชาย
ผู้หญิงสิ
<laughs> อ่า
<laughs>
แต่จริงๆแล้วคือจุดนี้เนี่ย
ค่ะ
เหมือนรู้สึกว่าพอเราว่ายน้ำตรงนี้แล้วเหมือนเราแบบเอื้อมมือไปสัมผัสทะเลได้เลยนะคะ
อืมใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวเชิญคุณก้องกับคุณนู๋จ๋าเชิญทางนี้นะคะเชิญดู วิวทางด้านนี้เลยค่ะ เป็นไงบ้างคะคุณนู๋จ๋ากับคุณก้องคะเป็นไงฮะวิวสวยไหมคะ
โอ้โห สวยมากเลยค่ะนี่ห้องอาบน้ำอยู่ตรงนี้คืออาบน้ำนี่ก็มองเห็นทะเลได้เลยนะคะ
ใช่เลยค่ะใช่ค่ะใช่
ครับ โอ้ยมิน่าคงเป็นที่สวรรค์ที่ใครหลายๆคนอยากจะมีวิลล่าส่วนตัวอยู่ที่นี่มาจากหลายประเทศเลยด้วย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะจะไม่อยากมีด้วยกันนะคะพี่ก้องจุดนี้นะคะมองเห็นทะเลอันดามันแบบว่ามองได้ ไกลสุดลูกหูลูกตาคือแล้วก็เป็น ที่ที่สวยมากที่หนึ่งที่นู๋จ๋าเคยเห็นแล้วค่ะอีกอย่างนะคะ ถึงเราจะนอนเราจะอาบน้ำเราจะว่ายน้ำเราก็มองเห็นทะเลอันดามันที่สวยมากและจุดนี้ค่ะเป็นจุดที่พระอาทิตย์ตกดินสวยมากๆอีกจุดหนึ่งของภูเก็ตนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะก็ตรงนี้เป็นจุดสวรรค์อีกที่หนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวยาจะเชิญคุณนู๋จ๋าและก็คุณก้องนะคะไปพบกับห้องพักอีกห้องหนึ่งค่ะซึ่งเป็นสวรรค์อีกสวรรค์อีกห้องหนึ่งของเราเช่นกันนะคะยาคิดว่าคุณ
ครับ
อ๋อ
นู๋จ๋าและคุณก้องคงน่าจะชอบนะคะ
โอเค ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเชิญทางนี้เลยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็ ห้องนี้ก็เป็นห้องหนึ่งค่ะที่ยาก็บอกไว้ตั้งแต่เบื้องต้นแล้วใช่ไหมคะว่าเป็นห้องที่มีทิวทัศน์ที่สวยงามเช่นกันกับห้องเซโร่ใช่ไหมคะแล้วก็มี
ค่ะ ค่ะ
Island จาก bathtub แล้วก็มีสระว่ายน้ำล้อมรอบนะคะก็แขกส่วนใหญ่ที่มาพักก็ห้องนี้ก็เป็นห้องอันดับติด
ค่ะ
top เหมือนกันค่ะที่แขกสนใจนะคะ
ครับผมว่าเป็น
ค่ะ
heaven ที่แตกต่างกันแต่มีเสน่ห์มากๆเหมือนกันครับข้าง
ค่ะ ค่ะใช่
ค่ะ
บนเนี่ยเห็นวิวที่ stunning มากๆ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ส่วนห้องเนี้ยต้องยอมรับเลยว่าเป็นห้องที่โรแมนติกมากๆ
ใช่
ใช่
ที่สุดอีก
แล้วค่ะ
ค่ะ
หนึ่งห้องเลยครับ
ใช่แล้วค่ะพูดแล้วก็ขนลุกแล้วค่ะ
ครับ เพราะว่าอยากจะเชิญคนพิเศษมาโรแมนติกที่นี่เลยครับ
หนูเนี่ยนะคะอยากจะเชิญคนพิเศษมาโรแมนติกที่นี่ค่ะ
ค่ะ
ใช่เหรอครับ
ค่ะ
หาก่อนได้ไหมคะ
อุ้ยตลอดเลยอ่ะ
เดี๋ยวเชิญลงอ่างก่อนดีกว่าค่ะ
ครับ
นะคะ
งั้นเราลงไปสามคนเลยดีไหมครับ
จะดีเหรอคะ
จะดีแหละค่ะ ค่ะ
สวรรค์ของสวรรค์ที่ Parisar แห่งนี้ทำให้เราได้สัมผัสกับบรรยากาศที่ดีที่สุดของท้องทะเลแห่งอันดามัน เข้าถึงความสงบและความสุขที่เป็นส่วนตัวอย่างที่สุด จากนี้ไป Seven Heaven ขอมอบช่วงเวลาที่พิเศษสุดของค่ำคืนนี้ ด้วยเมนูอาหารรสเลิศที่ห้องอาหารเดียวโวโลครับ